ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ พามาเบิ่งข้าวโพดครับพี่น้อง ครับ ข้าวโพดหวานเนาะครับเนาะ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกก็ลง อันนั้นก็สิเป็นมันแก้วเด้อครับเด้อ ครับโอ้ ฝนตกครับ พามาย่างเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ฉีดยาบ่งเพิ่นก็ บ่อยู่ครับ เจาะคือเก่าครับ โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ เสียงนกเนาะครับเนาะโอ้บรรยากาศดีครับ ครับ ฝั่งนี้สิฉีดหุ่นบ่ตายเนาะครับ ใส่ยาหน่อยโพดพี่น้อง ครับ มาเบิ่ง โซนนี้ก็สิเป็นบักแตงโมคือเก่าครับ ครับฟักทองกับแตงโม แตงโมนี่ก็สิเอาหุ่นบ่แล้วเนาะครับเนาะ ข้าแต่ไปขุดมันมาครับ พามาย่างรอบเบิ่ง โอ้ยเอาหุ่นก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ครับ ย้อนแสงเนาะครับเนาะหน่อยหนึ่ง นี่ก็สิเป็นบักถั่ว โซนนี้เป็นบักถั่วเนาะครับเนาะสองสองคลอง ครับ ถั่วของเรา มาบาดนี้สิพามา ชมมาเลาะชมเบิ่งบักโมครับ อู้ครับ หญ้าก็หลายคือเก่าครับ เอาหุ่นบ่ได้ครับพี่น้อง เอาหุ่นบ่ทันแตงโมนี่ จักสิได้บ่ได้เด้อครับเทิงกูดเทิงหยิก ครับ ก็สิปล่อยเพิ่นแบบธรรมชาติเลยครับ พามาเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ ข้างบนก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย โซนนี้ก็สิเป็นมันนาเนาะครับ บรรยากาศ มันก็กำลังสิ ติดลูกเนาะครับเนาะ กำลังเป็นดอกกำลังติดเริ่มติดลูกครับ แตงโม ครับ ปลูกทับหม้องเก่าเลยเด้อครับนี่ ครับหน่วยเพิ่นกำลังน้อยๆ บรรยากาศโดยรอบครับนี่ แตงโมแหน่ข้าวโพดแหน่พี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้ครับเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ครับ อันนี้ บ่ได้ตัดยอดเด้อครับเด้อ ครับ ยอดก็บ่ได้ตัด หน่วยก็บ่ได้เก็บออกครับ ปล่อยแบบธรรมชาติเลย พอได้ตื่มกันเนาะครับเนาะ แตงโมเราก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เริ่มเห็นหน่วยแล้วพี่น้อง อะ เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม